การทำ Power of Three นะครับว่าเราสามารถที่จะ ทำธุรกิจนะครับ สร้างตัวแทนจำหน่ายนะครับ แล้วรับรายได้ ในแผนข้อ Power of Three นะครับอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อให้ทุกคน ทั้งเพื่อนใหม่นะครับ แล้วก็ เพื่อนเพื่อนเก่านะครับ เมื่อท่านเข้ามาดูเนี่ยย้อนหลังนะครับ ก็จะได้ เห็นแผนข้อนี้นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน แผนรายได้นะครับ ที่ดีมากๆเลยของหลายๆข้อนะครับ ซึ่งแผนข้อนี้เนี่ยเป็นแผนที่ทางผู้นำแล้วก็พวกเราทุกคนเนี่ยโฟกัสนะครับ นั่นก็คือแผนตัว Power of Three นั่นเอง นะครับ Power of Three เนี่ย ก็เป็นแผนที่ออกแบบมานะครับ เพื่อหนึ่งเลยนะครับ หนึ่งเลยเนี่ยอยากให้พวกเราเนี่ยเป็น Product Lover นะครับ เป็นคนที่รักสินค้านะครับ ใช้ผลิตภัณฑ์แบบชนิดที่ว่า แบบมีความเข้าใจหลงไหล แล้วก็เป็น Product Lover คือเข้าใจสินค้าจริง ๆ นะครับ ว่าทำไมเราต้องใช้ oil แล้วแต่ละตัวมันดีอย่างไรนะครับ อันนี้คือประเด็นที่1นะครับ ส่วนประเด็นที่2เนี่ยนะครับก็คือให้พวกเราเนี่ยฝึกนะครับในการ ที่จะเป็นนักธุรกิจนะครับ มีลูกค้าประจำนะครับ ฝึกที่จะเป็นนักธุรกิจนะครับ ฝึกที่จะมีลูกค้าประจำนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการที่เราจะ สามารถที่จะทำธุรกิจนี้ได้แบบ smooth เติบโตเนี่ยนะครับ มันจำเป็นจะต้อง มีลูกค้าประจำนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ ถ้าเกิดเรามีลูกค้าประจำนะครับ สิ่งที่มันจะได้กลับคืนมานะครับ นั่นก็คือในเรื่องของการ LRP นั่นเองนะครับ รายได้ Power of Three เนี่ยนะครับเป็นรายได้ที่เกิดจากการซื้อซ้ำนะครับ ทุกท่านอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ รายได้ที่เกิดจาก Power of Three นะครับ คือรายได้ที่เกิดจากการซื้อซ้ำ นะครับ ซึ่ง การซื้อซ้ำเนี่ยนะครับ หมายความว่าจำเป็นที่จะต้องมีการเป็น member เข้ามาก่อน นะครับ ในเดือนก่อนหน้านี้อย่างเช่นสมมุตินะครับ ท่านเข้ามาในเดือนที่แล้วนะครับ แล้ว ท่านเริ่มมีการ sharing ธุรกิจนะครับ sharing Essential Oil ออกไปนะครับ แล้วก็มีคนที่สนใจอยากจะเป็น WA นะครับ อยากจะขยายแบรนด์ Essential Oil กับเราด้วย เข้ามาตั้งแต่เดือนที่แล้วเลยเนี่ยนะครับ เดือนคนที่ 1 คนที่2นะครับ แล้วก็คนที่ 3 ครบผังแบบนี้ ในเดือนที่แล้วนะครับ แล้วเดือนนี้ตัวเราและทั้ง 3 คนเนี้ยเขามีการมาซื้อซ้ำไอ้ตรงเนี้ย เราเรียกว่าเราอ่ะจะมีเขาเรียกว่ามีสิทธิ์ได้รับ power of three แล้ว นะครับ มีสิทธิ์ได้รับ power of three ส่วนจะได้รับหรือไม่ก็มาดูที่คะแนน แต่กำลังยกตัวอย่างว่า power of three เนี่ย เป็นแผนที่เกิดจากการซื้อซ้ำซึ่งโครงสร้างนะครับ อย่าง T1 นะครับในภาพเนี่ย ท่านจำเป็นจะต้องวางโครงนี้เนี่ยให้ครบ ตั้งแต่เดือนก่อนหน้า อย่างสมมุติอีกตัวอย่างหนึ่งก่อนละกันนะครับ สมมุติว่า ถ้าเดือนก่อนหน้านะครับ ตัวเรานะครับ มี คนแรกเข้ามา มีคนที่สองเข้ามา แต่ยังขาดคนที่สาม แล้วเดือนนี้นะครับ เราก็เปิดนะครับ เพิ่มมาอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่จะมาร่วมขยายแบรนด์ Essential Oil ด้วยกัน ผังนี้เราครบ ถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นการครบถ้วนในเดือนนี้ หมายความว่านะครับ เราได้วางโครงสร้างนะครับ ในการสร้าง leader 3สาย3คนหรือ 3 สายงานเนี่ยสำเร็จ complete ในเดือนนี้ Power of Three โอเค เราจะมีรายได้ข้ออื่นนะครับ แต่ Power of Three จะได้รับในเดือนหน้านั่นเองนะครับ นั้น Power of Three เนี่ย จะได้รับตอนไหนนะครับ Power of Three จะได้รับ ตอน เราสร้างโครงสร้างแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น 3 T1 ใช่ไหมครับ 9 คือ T2 27 คือ T3 เดือนไหนที่เราวางโครงครบ นะครับ เดือนถัดไปหาก โครงทั้งหมดของเรามีการซื้อซ้ำแล้วก็ครบ เรียกว่า 600 PV volume รวมเนี่ย ทั้ง 3 คนนี้นะ ซื้อซ้ำแล้วมีคะแนนรวมกับตัวเราเนี่ย 600 PV เราก็จะมีรายได้ที่เป็น Power of Three นั่นเองนะครับอ่ะ อย่างโครงสร้างนี้ใช่ไหมครับ หากผังนี้เกิดขึ้นในเดือนที่แล้ว แล้วเดือนนี้ทุกคน มี volume รวมกันคือตัวเราและ 3 ท่านนี้ ครบ 600 คะแนนนะครับ ก็คืออย่างที่พวกเราคุยกันก็คือเรามีคนละ 150 คะแนน เป็นบรรทัดฐานนะครับ เป็นการทำธุรกิจเพื่อให้ทุกคนรับรายได้อย่างยั่งยืนนะครับ อันนี้เรา 150 คนนี้ 150 คนนี้ 150 คนนี้ 150 ผัง Power of Three T1 เนี่ยก็จะเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์คือ150 คูณ 4 ใช่ไหมครับ ก็จะเท่ากับครบ 600 นั้นเราจะมีรายได้ที่เกิดจาก Power of Three เราเรียกว่า T1 เพราะว่าเป็น 3 คนที่ติดตัวเรานะครับในเลเวลแรกนะครับ ตรงนี้เราจะได้ Power of Three อยู่ที่นะครับ 1,600 บาท นั่นเองหรือ 50 เหรียญ US นะครับ หรือประมาณ 1,600 บาทไทยนะครับ อันนี้คือ T1 นะครับ นั่นเอง ต่อไปครับ เมื่อเราเป็น T1 เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เมื่อเราเป็น T1 เรียบร้อยแล้ว หน้าที่ของเราก็คือส่งต่อนะครับ วางแผนงานส่งต่อนะครับให้ทั้ง 3 คนของเราเนี่ยรู้จักห้องประชุมนะครับ รู้จักที่เรียนรู้เพื่อต่อยอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อยอดความรู้ในเรื่องของสินค้า ต่อยอดความรู้ในเชิงการทำธุรกิจนะครับ ต่อยอดความรู้นะครับ ในเรื่องของการทำงานนะครับ แล้วก็วางแผนทำโครงสร้างร่วมกันนะครับ โดยที่เมื่อกี้เราวางโครง 3 ครบแล้วนะครับ เราได้ที1ไปแล้ว วิธีของเราคือช่วยครับช่วยใครช่วย 3 คนนี้นะครับช่วยในที่นี้คือช่วยให้ข้อมูล ช่วยให้ความรู้ ช่วยให้การวางแผนงานหรือช่วยเหลือเพิ่มเติมอย่างอื่นในกรณีที่ทีมงานของเรายังเป็นมือใหม่นะครับ ยังต้องการการ support ในหลาย ๆ เรื่องในเรื่องคู่ความรู้เครื่องมือต่างๆนะครับ เราก็วางแผนทำงานร่วมกันนะครับ โดยที่หน้าที่ของเราต่อไปก็คือ เราก็ช่วย 3 คนของเราที่เป็น T1 นะครับ ที่เราเป็น T1 เนี่ยให้เขาเนี่ยนะครับเป็น T1 เหมือนเรานะครับ ก็คือให้เขาเนี่ยนะครับได้ทำงานเป็นนะครับ ได้ใช้ระบบเป็นนะครับ ก็ให้เขามีโครงสร้าง 3 คนแบบนี้เข้ามานะครับ แล้วก็ตัวเขาเองก็ 150 เห็นไหม ตรงนี้เนี่ยเราก็จะสร้าง T1 สำเร็จคนแรก แล้วก็ช่วยคนที่2นะครับ อันนี้คือคนที่2นะครับ แล้วต่อไปก็คือคนที่ 3 อันนี้ก็จะเป็น T1 เป็นคนที่ 3 ที่เป็น T1 อย่าลืมนะครับ โครงสร้างถ้าเกิดสมมุติเดือนนี้ เราทำได้เซตนี้ครบ เซตนี้ครบ แต่ว่าคนนี้ยังขาดอยู่ 2 คนนะครับสมมติเดือนนี้เนี่ยเรายังขาดอยู่ 2 คน เดือนถัดไปนะครับ เราก็เต็มที่นะครับ ให้คนนี้นะครับเขามี 2 คนเข้ามา โครงสร้าง 9 ของเราเนี่ยก็จะครบในเดือนหน้า Power of 3 จะไม่ได้เดือนหน้านะครับ Power of 3 เป็นรายได้ที่เกิดจากการซื้อซ้ำ Power of 3 จะเกิดขึ้นในเดือนถัดไปที่เป็น T2 นะครับ ส่วน T1 เมื่อเราวางโครงเรียบร้อยแล้วเราจะได้ทุกๆเดือนเลย ในกรณีที่เรา 150 แล้ว 3 คนนี้ 150 ได้ทุกเดือนเนี่ย เราก็ได้ Power of 3 T1 ทุกเดือนเลย แต่ในกรณีเมื่อเราวางโครงสร้างจบนะครับ สมมุติเราวางโครงสร้างในเดือนที่แล้วนะครับคนนี้ครบนะครับ แล้วก็คนนี้ครบนะครับคนนี้มีแค่คนเดียวนะครับ แล้วเดือนนี้เนี่ยเราก็ช่วยนะครับ เพิ่มเติมนะครับทำงานร่วมกันจนคนนี้เนี่ยครบ 3 คนเป็นที่เรียบร้อย หมายความว่าโครงสร้างผังก้าวของเราเนี่ยครบแล้วในเดือนนี้ Power of 3 ที่เกิดในเดือนนี้ก็คือเราก็จะได้ T1 แต่ T2 เนี่ยจะได้เดือนถัดไปเรื่อยๆ Infinity ทุกๆเดือนเลย ถ้าทุกคนยังรักษาโครงสร้าง 150 PV ตรงนี้ได้อยู่เหมือนเดิม เป็นการสร้าง Power of 3 T2 แบบเขาเรียกว่ามั่นคงนะครับ ถ้าทุกคนเข้าใจว่าทำไมต้อง 150 ครบแล้วครบเลย เราก็จะได้ Power of 3 ตรงนี้อยู่ที่ 8,000 บาททุกเดือนเลย ไม่ได้รวมรายได้ข้ออื่นที่เป็น Uni Level ไม่ได้รวม Fast Start Bonus นะครับ ท่านใดเข้าใจกดเลข 2 มาให้หน่อยครับ คือโครงมันต้องครบก่อนนะครับ โครงมันต้องเรียบร้อยก่อนนะครับ ในเดือนก่อนหน้านี้ แต่หลังจากนั้นเราได้ตลอดเลยนะครับ ถ้าเราทำโครงตามนี้ได้ทำ PV ตามนี้ได้นะครับ เราก็จะได้ตามนี้ตลอดต่อเนื่องเลยนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้คือเราจะวางแผนยังไงก็ได้นะครับ คือเงื่อนไขเขาเนี่ยคือมี 600 คะแนนรวมนะครับ ของคนที่จะเป็น T1 นั้นเราช่วย 3 คนให้เป็น T1 เราก็เป็น T2 นั่นเอง ต่อไปเราช่วย 3 คนให้เป็น T2 หรือช่วย 9 คนให้เป็น T1 เราก็จะเป็น T3 เห็นไหมฮะ ช่วย 3 คนให้เขามี 3 9 ช่วยคนแรกให้เขามี 3 9 ช่วยคนนี้ให้เขามี 3 9 3 คนที่ติดตัวเราเขาเป็น T2 เราก็ขึ้น T3 หรือช่วย 9 คนนะครับเนี่ยช่วย 9 คนช่วย9ช่วย 9 คนนี้นะครับเนี่ยช่วย 9 คนนี้ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ให้เขาเป็น T1 ช่วย 9 คนให้เขาเป็น T1 นะครับ เราก็จะขึ้น T3 นั่นเองนะครับวางแผนยังไงก็ได้ครับ ให้มันเกิดโครงสร้างแบบนี้ ซึ่งผมเองก็เรียกว่าได้ T3 มาหลายเดือนแล้วนะครับถ้าเราทำโครง T3 ได้ ก็บอกเพื่อนๆทุกคนเช่นเดียวกันว่าเราก็จะมีรายได้มากกว่า 100,000 บาทต่อเดือนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราทำโครง T3 ได้สมบูรณ์ทุกคนเข้าใจว่าทำไมต้อง LRP 150 PV ทำไมต้องเป็น Product Lover นะครับมีการกินใช้ส่วนตัว ทำไมต้องมีลูกค้าประจำเพื่อทำการ LRP ให้ได้ 150 เพื่อเป็นวัฒนธรรมองค์กร แล้วทุกคนจะได้มีรายได้ Power of Three ที่ยั่งยืนดังนั้น 150 เนี่ย จึงเป็นคำตอบนะครับจึงเป็นมาตรฐานนะครับที่เป็นวัฒนธรรมองค์กรที่พวกเราคุยกันทุกๆเช้าเลยนะครับในสภากาแฟนะครับเราใช้กระบวนการ USEP นะครับในการเป็น User เป็น Product Lover นะครับ มาสู่การเซลล์นะครับแนะนำผลิตภัณฑ์มีลูกค้าประจำ จนกระทั่งเราเริ่มที่จะ มองเห็นธุรกิจนะครับเริ่มทำการ enroll คน 3 คนเข้ามาได้ นะครับแล้วก็ follow ติดตามให้เขาเข้าใจระบบเข้าใจห้องเรียนรู้เข้าใจแผนการตลาดใช่ไหมครับแล้วก็ meeting นะครับได้เข้ามาอยู่ในห้องเรียนรู้ในฟังก์ชัน การเรียนรู้ต่างๆนั่นเองนะครับเนาะดังนั้นมาถึงจุดนี้นะครับ พวกเรา ถ้าเกิดว่าเข้าใจว่าการวางโครงสร้างนะครับการ LRP นะครับการทำ150 PV คือหัวใจของการรับรายได้ทุกทุกเดือนของ Power of Three ด้วยการ ทำตัวเองให้มี 150 นะครับให้ได้ทุกเดือนเป็นผู้นำ5ดาวเรียนรู้หา3คนนะครับแล้วก็ Copy นะครับคนที่จะมาทำ150คนที่จะรักการเรียนรู้ คนที่นะครับ โฟกัสที่จะหา3คนให้ได้ คือโฟกัสผู้นำ5ดาว3ข้อนะครับ เราก็จะมีผังแบบนี้นะครับ3 9 27เมื่อเราวางโครงเสร็จ Power of Three นะครับใน T3 เนี่ย เราก็จะได้ 48,000 บาททุกๆเดือนเลย นะครับได้ตลอดชีวิตเลยถ้าทุกคนเข้าใจนะครับ150 PV นะครับเรียนรู้ แล้วก็หาคน3คนที่จะเดินตามนี้นะครับหาคน3คนที่จะทำ150ที่เข้ามาเรียนรู้แล้วก็พร้อมจะ enroll คน3คน นะครับดังนั้นเมื่อเราทำโครงสร้างนี้สมบูรณ์ ทุกคนมีวัฒนธรรมองค์กรในการ150 PV บอกได้เลยครับว่ามันจะเป็นรายได้ที่เสถียรมากๆเลย วางโครงเสร็จแล้วเสร็จเลยรับรายได้ตลอดชีวิตใครว่าดีกดเลข999ให้ด้วยครับ เริ่มจากตัวเราเลยนะครับเดือนนี้เลย นะครับเริ่มจากตัวเราเลยนะครับ150 PV ส่วนหนึ่งก็เป็น Product Lover กินใช้ส่วนตัว ส่วนหนึ่งก็คือจำหน่ายมีลูกค้าประจำเพราะลูกค้าประจำจะกลายเป็น นักธุรกิจในอนาคตนั่นเองนะครับ นี่คือ เป็นการเจาะลึกนะครับ Power of Three ซึ่ง ไม่ยากเกินไป นะครับ ไม่ยากเกินไปนะครับ ถ้าเราตั้งใจเชื่อมั่นว่า พวกเราจะมีรายได้เฉพาะข้อนี้นะ 48,000 บาททุกๆ เดือนเลยกับ doTERRA แต่โดยประสบการณ์นะครับ ในตอนผมเป็น T3 ที่เป็นมาแล้วประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยนะครับ ถ้าวันนี้เรา qualify T3 ได้ตลอดเนี่ย รายได้อยู่ประมาณนะครับ 130,000 บาท ต่อเดือนนะครับ ในกรณีเรา qualify T3 ได้ แต่ถ้าเรา qualify T3 ได้แล้วองค์กรมันไหลลึกใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ Unit level เราได้เป็นหลักหลายๆแสน เราได้เป็นหลักเดือนละล้านเลย นะครับ ดังนั้นทุกอย่างมันเริ่มต้นจาก power of 3 T3 นั่นเองนะครับ โอเคนั้นขออนุญาตนะครับ พวกเรา ตอนนี้นะครับตั้งใจนะครับเต็มที่ที่จะเป็น T3 นะครับ กดเลข 333 ให้หน่อยครับ